สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาทุกท่านมาที่สวนปฏิบัติธรรมป่าดอนโมงนะครับบ้านเปาะ อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ ทางเข้าสวนปฏิบัติธรรมก็สวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็ร่มรื่นมากนะครับ ที่นี่เป็นป่าชุมชนนะครับที่นี่มี หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ด้วยนะครับเป็นรูปปั้นของหลวงพ่อโตนะครับ ที่นี่คือสวนปฏิบัติธรรมนะครับสวนป่าดอนโมงครับอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับมีพระพิฆเนศแล้วก็ หลวงพ่อโตนะครับ ที่นี่ร่มรื่นแล้วก็สวยงามนี่ครับหลวงพ่อโตองค์ใหญ่นะครับมา ขอพรกันได้เลยนะครับ ชาวบ้านบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ใครจะไปทำงานทำการใครจะแต่งงานใครจะ ทำกิจการอะไรต่างๆมาขอพรที่หลวงพ่อโตก็สมหวังทุกรายเลยนะครับ รูปรูปปั้นหลวงพ่อโตนะครับ
หลวงหลวงพี่มาแต่ทางไหนก่อนครับเนี่ย
มีหลวงพี่นะครับจำวัดอยู่ที่นี่เพียงแค่
ครับ
หนึ่งองค์เท่านั้นนะครับตอนนี้
ผมก็อยู่นี่แหละครับอยู่บ้านนี่แหละครับ
นี่ครับผมได้เสวนาธรรมกับท่านนะครับ ที่นี่ร่มรื่นนะครับมีมีนกยูงด้วยนะครับที่นี่ครับมีนกยูงแล้วก็มีไก่
อ๋อจังหวะคือสิแม่นล่ะคือ
ป่าเยอะเลยนะครับที่นี่ครับนี่ครับนกยูงครับ คุณผู้ชมจะเห็นนกยูงเยอะมากนะครับประมาณสัก ยี่สิบตัวเห็นจะได้นะครับเห็นหลวงพ่อบอกอย่างนั้นนะครับแต่ว่าที่ผมไปผมเห็นตัวนี้มันหากินอยู่บริเวณแถวแถว รอบๆขององค์พระหลวงพ่อโตนี่ครับ นี่พระพิฆเนศนะครับคุณผู้ชมครับ ร่มรื่นแล้วก็สวยงามทีเดียวนะครับที่นี่ครับที่ สวนปฏิบัติธรรมป่าดอนโมงนะครับแล้วก็ถ้า มีประชาชนที่สนใจจะมานั่งสมาธิจะมาทำบุญค้าง ที่วัดเลยก็ได้เช่นกันนะครับนี่มีพื้นที่ให้นะครับมีเต็นท์ มีเต็นท์ให้แล้วก็มีที่เป็นส่วนตัวให้นะครับ ถ้าหลังจากที่ไวรัสโควิดหยุดระบาดนะครับท่านใดจะมาก็ขอเชิญได้นะครับ ที่นี่ที่เป็นศาลาอเนกประสงค์นะครับตรงนี้ นี่ครับศาลาอเนกประสงค์ ของสวนเขาเรียกว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับหรือว่าสวนป่าดอนโมงนั่นเองผมนี่ครับผมเห็น นี่ครับนกยูงนะครับคุณผู้ชมกำลังเดินไปหนึ่งตัวนะครับ ที่นี่นะครับร่มรื่นแล้วก็มีนี่รากไม้แปลกตาทีเดียวนะครับนี่ กุฏินะครับของ
ครับ สวัสดีครับ
พระนะครับที่จำวัดอยู่ตรงนี้ครับ
พ่อแม่พี่น้อง วันนี้อยู่ที่สถานที่ ปฏิบัติธรรมสวนป่าดอนโมง บ้านเปาะ ตำบลค้อวังอำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร สถานที่นี่ร่มรื่นป่าไม้เยอะแยะ เห็ดก็ออกหลาย นกยูงก็ เยอะ มีประมาณยี่สิบกว่าตัว ธรรมชาติ ของป่าไม้นะครับ ผลไม้ป่าก็มี แต่ว่ามันยังมันออก ยังมันออก
บักเอียงนี่บังหัน
ไหน
นี่คือบักพีพวนบ่ แม่นบ่
เอาสิแม่น
บักพีพวนหรือบักย่าง
มันไม่ลูกมัน
บ่
บักย่างก็ลูกน้อยๆ
บ่
บักบกก็มีบักซันก็มี
อืม
บักเม็กก็มี
บ่เป็นยังไงเฮ็ดช่วงในหลายบ่บอกพี่น้องเพิ่นแน่ว่าคันอยาก
เฮ็ดก็หลายมันฝนตกมันบ่ค่อยออก
นี่นี่บักย่างตัวนั้น
อันนี้ก็บัก อิหยังนี่แหละ
เขาบักจุ๋มจ้อง ใช่ละต้นมันนี่มันหล่นลงมา
นี่ต้นนี้เพิ่ง
อุ้ยคุณผู้ชมเอ้ยเบิ่งครับปีปลาเพิ่นล่มลื่นนะครับ
บักยางก็มี
สุดยอดผลไม้ปลา
ยางอยู่พูดหลังลงประตู
บักย่างบ่อยู่หลังหลวงพ่อโตบ่ อ่ะเดี๋ยวไปขึ้นบักย่างกันดีกว่านะเฮาท่าน ดีบ่
ขึ้นยังไงก็ขึ้นได้
อ่ะนั่นแหละคือบรรยากาศที่น้องเพิ่นบอกนะครับคุณผู้ชมครับพูดเสียงนกยูงมาแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปเบิ่งนกยูงกันเลยเนาะครับเนาะไป
สวยทีเดียวนะครับ นกยูงนะครับคุณผู้ชมดูครับ
โอ้สวยทีเดียวนะครับนกยูง
หากินอยู่ใกล้ๆแถวๆหลวงพ่อโตนะครับ ตรงแถวๆแถวๆที่
สวยทีเดียวครับนกยูง
รูปพระพุทธรูปของเป็นรูปปั้นของหลวงพ่อโตนั่นเองนะครับ ซึ่ง นกยูงนะครับ มักจะหากินอยู่แถวๆบริเวณแห่งนี้นะครับ นี่ครับ ขุนคนนะครับ คุณผู้ชม
ไปแล้วนี่ครับสวยทีเดียวครับไปแล้ว
สวยงามนะครับดูครับโอ้โหหาง
ดูมันครับสวยทีเดียวนะครับนี่หางยาวเฟื้อยเลยสวย
หางนกยูงนะครับสวยงามทีเดียวจริงๆครับ
โอ้ พุ่นนะครับนกยูงตัวหนึ่งครับใช่ละพุ่นพุ่นย่างอยู่พุ่นนกยูงตัวหนึ่งพุ่น
ป่าที่นี่นะครับ ร่มรื่นนะครับโน้น
เห็นแล้วพุ่นไปพุ่นนกยูงนกยูง
โน่นครับมีนกยูงด้วยหนึ่งตัวนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีนะครับคุณผู้ชมครับ นี่บริเวณตรงนี้นี่ จับอยู่ตรงนี้นะครับคุ้น